โอเคฮะ อันนี้มาต่อจากเมื่อ part ที่แล้วของการรีวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมารีวิวในหมวดของ ที่เป็น band กันบ้าง เมื่อกี้ผมก็กด quit ก็คือกดยกเลิกสัญญากับต้นสังกัดเรียบร้อยแล้ว เป็นตัวเดิม เป็นตัว ชัยของดีเหมือนเดิม ทีนี้ ก็เลือกเป็น band ครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยวนะแป๊บนึง ลองเมื่อกี้มันเป็น กีตาร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองมีทักษะ คีย์บอร์ดอยู่ครับ ลองดูเอาไม่ได้นะ โอเค ก็เป็น band ก็ได้ โอเค ภูเก็ตอันนี้ก็เป็นโอ้สไตล์ป๊อปโอเคนี่น่าจะขายดีนะ เมื่อกี้มันเป็นคันที่ โอเค ลอง audition ดู โอเคผ่านครับ เซ็นสัญญา อ๋อไม่ใช่เซ็นดิก็คือบอกว่าเป็น current มี member ทั้งหมด2คนโอเคจอยมาเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าเมนูจะแตกต่างจาก ตัว เป็นศิลปินเดี่ยวไหม โอเค จะมี view band ครับตรงนี้ก็จะเป็นดูรายละเอียดต่างๆ แล้วก็มี performance โอเค ทีนี้ก็ลอง work skill เหมือนเดิมนะครับ ก็เมนูเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะ ไม่มีเลยครับ เมนูคือเหมือนกันหมด การเล่นคิดว่าน่าจะเหมือนกันกับที่ไม่ใช่ band นะ อาจจะแบบมีเพิ่มมาก็คือตรงที่เป็น band relationship ตรงนี้แค่นั้นครับ นอกนั้นไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้เราต้องแบบว่าความแบบทำความอะไรอะ อาจจะเล่นยากกว่าตรงที่ว่าต้องมีปฏิสัมพันธ์กับ คนในวงด้วยครับ โอเค เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวนะ ผมลองทดสอบลอง สร้างซิงเกิลใหม่ดูอ่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นชื่อนี้ เป็นแนว ป๊อปใช่ไหม เราเป็นป๊อปก็ต้องเป็น electro นี่มันไม่ได้อะ electro เป็น EDM นะครับ ก็จะเป็น Warship Pop อะได้ไหม รูป cover เป็น pop art แล้วกันครับ โอเค ลองดู โอเค ผ่านไหม ผ่านครับ โอเค Manager Setup อ๋อ ก็คือในขณะที่ ไอ้ DJ เราเนี่ยกำลัง set up อยู่เนี่ยกำลังโปรโมทอยู่เราทำอะไรดีก็คือจะ show up drunk คือเมา design offer นี่ อะไร ยกเลิกงานเหรอ show up try be professional เนี่ยโชว์ความเป็น professional โอเคก็ขายได้ทั้งหมด 300,000 กว่าเกือบ 400,000 ชุดนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 20,000 กว่า ซึ่งเงินเนี่ยก็จะน้อยกว่าเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ สรุป ก็อาจจะเล่นยากกว่าที่ต้องมี relationship กับคนในวงด้วย แล้วก็จะต้องไอ้พวกทำเงินไอ้พวกเงินพวกนี้ต้องหารกัน นะครับเป็นเหมือนในวงนั่นแหละ ก็เดี๋ยวลองออกอัลบั้มดู อัลบั้ม โอเค make จากสตูดิโอ โอเคชื่ออัลบั้มเทพ1912เป็น Popular เหมือนชื่อไม่น่าได้ปะ เหมือนเดิมเหมือนกันครับ Worship Pop แล้วก็ track มีทั้งหมดเหมือนคราวที่แล้วเป็น9 track แล้วก็รูปภาพหน้าปกนี่เป็น Sitting on the Edge อันนี้ดีกว่า ไม่ผ่านนะป่ะ โอเคมีคอนเสิร์ตครับ โอเคจัดไป ได้ตังค์มาน้อยมากอะจัดคอนเสิร์ตทีหนึ่ง โอเคเมื่อกี้นี้ เราขอบั้มไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวลองขอใหม่ โอเค สกาหรือบ้าบอคอแตก เป็น Worship Pop แล้วก็น่าจะไม่ผ่านทั้งรูปหรือไม่ก็ปีมันแบบว่า ใกล้เคียงกันไปต้องกด skip นะครับ เอาเป็นรูปเมืองดีกว่าเมื่อกี้มีอะไรวะ Us the Stage โอเคนี่น่าจะได้ครับ โอเคผ่าน โอเคขายได้หมด 420,000 ชุดนะครับ แบ่งเงินทั้งหมดโอ้แสนกว่าเฮ้ยได้เยอะเริ่มได้เยอะแล้ววงเริ่มดังนะครับวงเริ่มดัง โอเคมีทัวร์ครับที่โอ้กรุงเทพภูเก็ตมีไปครับ11 วีค ได้ทั้งหมด 1.2 ล้านครับโอ้ มาครับร่ำรวยร่ำรวย โอเคมันก็จะมีระยะยาวนะครับไอ้พวกอัลบั้ม รายได้จาก พวกยอดขาย โอเค thank you next บายบายดีกว่า โอเคเดี๋ยวลองไปดูว่าเราจัด คอนเสิร์ตได้ยังนะครับ โอเคจัดได้ครับมีโอ้โหความจุ 600,000 ที่นั่งครับ โอ้ได้ส่วนแบ่งล้านกว่า ถือว่า หาเงินได้ในเยอะในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ อาชีพนี้แต่ก็ถ้าเกิดเทียบกับนักบอลแล้วมันคนละเรื่องครับ โอเคอัลบั้มนะครับ ลองจัดอะคูสติกบ้าง โอเค อันนี้ขายได้ทั้งหมด โอ้ 580,000เรียกได้ง่ายว่าเป็นยุคทองแล้วครับ โอเค มีทัวร์อีกแล้วครับ ไปทั่วเลยครับ 15 week จัดไป ส่วนแบ่ง1.4 ล้าน โอเค เมื่อกี้มีอีกเมนูหนึ่งที่ยังไม่ได้ลองเล่นstage name ตัวเนี้ยคืออะไร select stage name เป็นเหมือนกับประมาณว่าชื่อเวทีอย่างเงี้ยเหรอ stage name โอเค เมนูก็ เอ้ย this อันนี้ยังไม่ได้ลองเล่น อ๋อ เป็นอัลบั้มเก่าเราครับ อัลบั้มดูก็จะดูความป๊อปปูเลย ความป๊อปของโหก็แบบถือว่าทุกบั้มนี่ก็สุดยอดอยู่เหมือนกันนะ ยังติดชาร์ตอยู่ ยังติดชาร์ตอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ การรีวิวในส่วนของที่เป็น part ของ Pop Star นะครับ ก็อาจจะจบแค่ตรงนี้ อาจจะจบแค่ part นี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เล่นละในส่วนของตัวนี้ ถ้าเกิดจะเล่นก็เป็นพวกสายงานอื่นเนี่ย อย่างเช่นว่ามันไม่ได้มีแค่ป๊อปนะ มันมีเป็นพวกแรปด้วย มีเป็นคันทรีอย่างที่เห็นตอนแรก แล้วก็น่าจะมีเป็น electro ด้วยมั้ง ซึ่งมันมีหลายแนวครับ ต้องลองดูเล่นเยอะๆ เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งว่ามันมีสายอะไรบ้าง ถ้าอยากไปสายไหนต้องทำตัวยังไง โอเคก็วันนี้คลิปรีวิว Pop Star ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม เจอกัน part หน้าจะมารีวิวอะไรต่อ ก็รอนู่นเลยแล้วกัน patch หน้านู่น ไม่แน่ใจว่าอะไรมาถ้ารู้เดี๋ยวจะบอกจะประกาศอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะติดตาม patch ก็ไปติดตามได้ที่ Twitter นะครับ ของ Bitlife ได้เลย โอเคครับ เจอกัน part หน้าผมสวัสดีครับ